ความเดิมตอนที่แล้ว
โอ้โห อะไร อะไรอะ เอลเป็ด ฮะ เล่นจบไปแล้วยังต้องกลับมาเล่นต่ออีก สวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Platform 8 กับซีรีส์ลุงผีร้ายกับยายหลานรัก คือจริงๆแล้วเราเล่นเกมนี้จบไปแล้วนะใน stream อ่ะเออเดี๋ยวจะแปะไว้ให้ละกันมีคลิปแยกด้วยนี่เลย แต่ไอที่เล่นจบเนี่ยมันคือตอนจบแบบที่หนึ่งที่เราเหลืออีกแบบก็คือเราจะต้องหาสิ่งผิดปกติให้ครบทั้งหมด เท่าที่เห็นตอนนี้ก็คือมีอยู่เก้าอย่าง ตอนแรกก็กะจะลืมๆไปนะว่าเฮ้ยเคยพูดไว้ใน stream มาว่าจะมาเล่นต่อให้จบ แต่ก็ไม่เหลือคิดว่าเราจะลงแล้วก็เลยต้องมาอัดวันนี้ ไปชดใช้กรรมกันดีกว่าไป เอาล่ะหวังว่าครั้งนี้เราจะ ไม่โดนลุงสวบ ใช่ไหมลุง ช่วงแรกๆไม่น่ามีอะไรเราวิ่งเลยดีกว่า ไป ชวบ เอาล่ะเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนที่เราจะไปเริ่มอะไรน่ากลัวน่ากลัว นะโม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไฟสีเหลืองไฟสีเหลืองแสดงว่าหาสิ่งผิดปกติ หาสิ่งผิดปกติ ไม่มี ไม่มีไปข้างบนอืม มันจะไปอยู่ที่เฮ้ย งึงงึงงึงงมันเป็นงึงงึงงึง หัวยังกระดิก โอ้แต่เพลงเก่ามากรู้อายุหมด เฮ้ยแต่นี่ง่ายนี่ง่ายไปเลยสบายสบาย เอาจริงเปิดมากี่ครั้งก็เสียวทุกครั้งแบบเฮ้ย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  มีคนพยายามจะเปิดประตู ใครจะเปิดประตูอ่ะ อืม มันจะมีคนวิ่งสวนเรามาไหมถ้าเราออกไป เดินมาขนาดนี้แล้วมันไม่น่าจะไม่น่าจะมาแล้วแหละเออกูนั่งรอแล้วกันอะ อาจจะแวบขอเลือบตามอง เขาจะออกเขาก็ไม่ออกนะ ยังไงดี เรานั่งรอไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ โอเค เฮ้ย ว้าวว้าวว้าว โอ้โหภาพโคตรแตก
A few moments later.
ไม่ไหวแล้วทุกคนเรานั่งรอนานเกินไปแล้ว ต้องมาพิสูจน์ความจริง คือถ้ามันจะมีตัวอะไรวิ่งเข้ามาหาเราเนี่ย ก็ปล่อยให้มันเอาเราไปเลย โอเคเราจะเริ่มเดินนะเราจะเดินเข้าไปใกล้มากใกล้มากใกล้มาก เอ้า เอามันหยุดเงียบๆแล้วเหรอ เฮ้ยเธอก็ไม่เท่าไหร่ แน่จริงมาเป็นตัวเลยดิโห รอเล่นนะรอเล่น เอาล่ะ ไปอันต่อไป เฮ้ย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 เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยอะไรเนี่ยรถไฟเงือบรถไฟเงือบรถไฟ เฮ้ยหรือไม่ตายหรือไม่ตายเราจะต้องไปที่ประตู ประตูประตูประตูเปิดประตูเปิดประตู เมื่อกี้มันยกล้อ นี่ก็อยู่ roller coaster ปะเนี่ยโอ้โหอารมณ์แต่ละวัน กูต้องมาเจอเขาอีกแล้ว โอ้ครั้งที่แล้วเราไม่ผ่านเราก็เลยต้องมาเจอลุงอีกอ๋อ แต่ครั้งนี้ เราจะไม่ยอม เราจะไม่ยอมให้ลุง บังอาจกระชากคอเสื้อเราได้ คนดูบอกว่าห้ามโดนตัวลุงแม้แต่จิ๊ดเดียวเท่านั้น ต้องปล่อยให้ลุงเดินผ่านเราไปโดยที่เราไม่กระแทกไหล่ลุงโอเคไม่ยากไม่ยากตอนนี้เราก็รอให้ลุงเดินผ่านไปแล้วเราก็จึ๊บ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  เฮ้ยเด้อ ง่ายยังกับปอกทุเรียน ถ้าดูจนถึงตอนนี้แล้วชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์ด้วยนะทุกคนนะแล้วถ้าดูจบแล้วเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะว่าชอบตอนไหนที่สุดโอเค อ่ะไปดูต่อ เอาล่ะตอนนี้เราเหลืออีกกี่อย่าง เฮ้ยเหลืออีกห้า เฮ้ยถ้างั้นรีบเลยรีบเลยวิ่งแบบรีบเลย ไหนดูสิโอเค ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเราไปต่อไปต่อแบบรวดเร็วเลย ไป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  ไม่มีไม่มีอะไรอันนี้ก็ไม่มีไม่มีอะไรนะ เอาล่ะ เฮ้ย มันไม่มีอะไรเลยเหรอ สามรอบติดแล้วนะ เป็นไปได้เหรอวะ ฮะ แปลกๆแล้วแปลกๆมันจะมีอะไรไหมเนี่ย ไม่รู้ละไปก็เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยที่นี่ที่ไหน ไฟดับ ไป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  เฮ้ยไม่มีประตู โอ้โอ้ประตูเปิดประตูเปิด ฮะ ฮะ มีคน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  ไปไปทางไหนไปทางไหนได้ไปทางไหนเฮ้ยประตูประตูอ้าโหอันนี้หนักกว่าเดิมหนักกว่าเดิมไม่ยืนสั่นเงงเงงเงงอยู่เฮ้ยประตูนี้ประตูนี้ประตูนี้มีมีใครลักตอบรถไหมเฮ้ยไม่มีไม่มีไม่รู้ว่าจะเป็นรู้ว่าจะเป็นประตูนี้ เกือบได้ไปเฝ้าพระอินทร์แล้ว นี่ถ้าเราวิ่งดุ่มๆเข้าไปนี่เราตายนะ แต่เมื่อกี้เหมือนเราเหมือนเข้าไปติดอยู่อีกมิติหนึ่งอะ ไป เฮ้ย เฮ้ยทุกคนมันมีอะไรเขียนอยู่ที่พื้น มันอาจจะเขียนว่า ห้ามอ่าน แล้วอย่างนี้เราทำไงเนี่ย พูดไปรู้แล้วรู้แล้วไปเลย ฮะ เอ่อแปดเก้าสี่แปดแปดเก้าเจ็ดสิบสองกะฮะ อะไรวะ ไปทางขวาแปดซ้ายเก้าขวาสี่ เดินไปแปดเก้าเหรอ อ่ะอ่ะนับเก้านับตลอดนะ หนึ่งสองสามสี่ ไม่น่าใช่ มันไม่ได้ตามเก้าอ่ะมันกระตึบกระตึบไปเรื่อยๆอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้รูปข้างบนมัน <laughs> หรือว่าหรือว่า ปาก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 กี่กี่ทีแล้ววะเออแปดแปดเจ็ดแปด หมาแปดแล้วก็เก้า เจ็ดแปดเก้า one two three four <gasps> Genius อืม ดูไม่มีอะไรผิดปกติเราไปได้ โอเค โอเคลุงไม่ลุงไม่ลุกขึ้นมา เยี่ยมไปค่ะ ทุกคนจำได้ไหมว่าตอนประตูเปิดไม่ได้แล้วลุงหายไปมันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้น แก้มืออีกแล้วเหรอ เฮ้ยเดี๋ยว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 แต่ครั้งที่แล้วเนี่ยที่เราพลาดเนี่ยมันไม่ใช่เพราะว่าเราประมาท แต่เพราะคอมเรามันกาก เฮ้ย ถ้างั้นครั้งนี้ เราจะไม่ให้คอมเป็นตัวจำกัดความสามารถของเราอีกต่อไป เราต้องตะแคงข้างแรกวิ่ง วิ่ง เฮ้ยเธอ ลุงคิดว่าหนูอ่ะ จะลงกลกับกับดักเดิมๆอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยเธอลุงเจอทิ้งโดดเข้าไปนี่ในเมื่อครั้งที่แล้วเรากลับหลังหันแล้วเรามึนหัวหน้ามืด เพราะฉะนั้นครั้งนี้เราก็เลยตะแคงข้างซะเลยตะแคงข้างแล้วทำการหันแบบหนึ่งร้อยแปดสิบองศา เฮ้ยเธอ ใครจะเร็วเท่าเราอะ ฮะ ฮะ อะไรอะ มันเปิดมันเปิดเราเรายื่นหน้าไว้ได้ไหม <laughs> ติดเล่นติดเล่นเดี๋ยวได้ตายจริงเดี๋ยวเดี๋ยวได้เริ่มใหม่ ไปต่อครับ ทำไมมันแดงทำไมมันแดงทำไมมันแดง โอ้โห แล้วจะไปยังไงเนี่ย แต่อยู่ตรงนี้ก็ไม่ช่วยอะไรวิ่งดีกว่าไปไปให้เร็วที่สุดไปให้เร็วที่สุดไปเฮ้ย เอ้า มืด มันมืดอ้าว เอาสว่างแล้ว เฮ้ยเฮ้ยทำไมเสียงรถไฟมันแปลกๆเสียงรถไฟ เฮ้ย ศูนย์ เฮ้ย รถไฟจอด ลุง หนูไปแล้ว นึกว่าโอ้ยคาซีนนึกว่าโดนลุงกระชากคอเสื้อ แบบเอออยู่กับลุงก่อนใช่ไหมลุง อ้าว ลุงไปยังไวเลย โหแต่ โหตรงตรงนี้ โหบรรยากาศโคตรเหมือนน่ะ แต่ไม่ใช่เวลาจะชื่นชมกูจะกลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้ว ไหน ไหนไหนเออเออนี่ทางนี้ทางนี้ ทำการติ๊ดแล้วก็ออกมา ฮะ นี่เรายังต้องเลือกอีกเหรอเนี่ย โอ้ มันมีป้ายบอกอะไรไหมซ้ายขวาร้ายซ้ายดี เราเลือก เฮ้ย <laughs> โอ้เลือกรั้ว รั้วกระพริบหนักมาก ขออภัยในความภาพแตก เอาเป็นเราไปทางที่รั้วไอ้นี่แล้วกันรั้วกระพริบ ไปกลับบ้านกลับบ้านแล้วเว้ยไม่อยู่แล้วตรงเนี้ย ไปกลับบ้าน ฮะ โอ้ my god ชอบก็อย่าลืมกดซับให้ทีซับให้ทีซับให้ทีชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ทีทางที่ดีกดแม่งให้หมด